สวัสดี GolfMorning นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวเรื่องคำว่า ฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เคยทำ ซึ่งเป็นคำที่ได้ยินบ่อยนะฮะ ทำไม่ได้หรอก ไม่เคยทำ หรือว่าอะไรอีกหลายอย่างนะฮะ มันเกินความสามารถหรือว่าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่คนเราชอบพูดนะฮะ บางครั้งมันเกิดขึ้นจาก เราต้องแบ่งก่อนว่ามันเกิดมันมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก เรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องของกระบวนการสมองนะฮะ จริงๆแล้วบางครั้งเราอาจจะทำได้ แต่กระบวนการสมองมันสั่งออกไปละว่าทำไม่ได้ ก็คือเพื่อที่จะเขาเรียกว่าสมองของเราเนี่ยรักตัวเรามาก เพื่อที่จะไม่ให้เราเหนื่อย จิตใต้สำนึกของเราจะมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนจิตสำนึกจะมี สิบเปอร์เซ็นต์ จิตสำนึกคือจิตดี เก้าสิบ กับ สิบ ย่อมสู้กันไม่ได้ จิตใต้สำนึกสามารถที่จะฝึกได้นะฮะ ตัวก๊อฟเองกับคำว่าทำได้ทำไม่ได้ เคยพูดพูดอยู่บ่อยๆในสมัยเด็ก ต้องเล่าเท้าความถึงคุณพ่อนะฮะ คุณพ่อเป็นช่างใหญ่ประจำบ้านเลย อะไรที่ทำได้เองก็จะทำทุกอย่าง ทั้งน้ำ ทั้งไฟ ทั้งปั๊มน้ำ แอร์ ซ่อมเครื่องซักผ้า ทุกๆอย่างนะฮะ รวมทั้งหลังคาด้วยที่อยู่ปัจจุบันนี้ เขาก็เคยไปอยู่จุดยอดสูงสุดของหลังคาก็เคย มันเป็นอะไรที่อันตรายนะฮะ เราก็คิดแต่ในใจว่าจ้างคนอื่นก็ดีกว่า แต่สิ่งสำคัญคือมันไม่ใช่เรื่องประหยัดนะฮะ ไม่ใช่เรื่องค่าใช้จ่าย แต่มันคือการได้เรียนรู้และได้ลองทำ อ่า คุณพ่อก๊อฟจะบอกว่าเกิดมาไม่มีใครทำอะไรเป็นตั้งแต่ต้น คำนี้รู้สึกโดนใจจนถึงปัจจุบัน ทั้งที่มันหายไปในช่วงเวลาชีวิตหนึ่งของเรา หลังๆก็จะมีช่างมาทำ คุณพ่อก็จะยืนดูงานคุมงาน อ่า สิ่งสำคัญนอกจากคุมงานแล้วได้ศึกษางานไปด้วย ที่บ้านเราก็จะมีเครื่องมือช่างเยอะนะฮะ ทั้งซ่อมปั๊มน้ำ ออกเหล็กก็ทำมาแล้ว แต่ในปัจจุบันนี้เราอาจจะไม่ได้ต้องทำทุกอย่าง แต่เราต้องรู้กระบวนการ อ่า รู้กระบวนการ อย่างการติดตั้งโซลาร์เซลล์ ก็ได้เป็นลูกมือคุณพ่อไปติดที่ต่างๆ และเราก็ได้รู้ว่า อ๋อ จุดไหนที่แสงแดดส่องมาถึงในเวลาช่วงไหน จะทำให้ไฟติด อ่า เห็นไหมครับ การที่เราได้ลองลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เราได้เรียนรู้ไปด้วย และเราตัดสินใจว่าเราจะจ้างเขาหรือเราจะทำเอง แต่ในยุคปัจจุบันอย่างที่ก๊อฟบอก เรารู้วิธีการ แล้วเราก็สามารถที่จะล่นเวลาในการที่จะหาคนมาเป็นลูกมือหรือทำงานแทนเราได้ แต่สิ่งสำคัญเราต้องรู้และเราได้ลองมือทำลงมือทำแล้ว เปรียบเสมือนผู้นำอะครับ ถ้าเกิดผู้นำที่กระโดดก้าวเข้ามาแล้วไม่เคยทำอะไร ก็จะไม่รู้กระบวนการ แต่ถ้าเกิดผู้นำที่เขาไต่เต้าขึ้นมา หรือมีการที่ได้ลองรู้วิธี เขาก็จะรู้วิธีการเหล่านั้น ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือการที่เราเกิดมาครั้งหนึ่ง เราต้องได้ลองทำทุกๆอย่าง ได้ลองศึกษา ได้ลองเรียนรู้และฝึก ฝึกจนเชี่ยวชาญ ก็บอกการฝึกทำเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าเกิดให้ เอ็กซ์เพิร์ท เลย หรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเลย หมื่นชั่วโมง แต่จริงๆควรแค่ ยี่สิบ วันก็ได้นะฮะ ทำติดต่อ ยี่สิบ วันคุณจะเป็นคนใหม่ด้วย แล้วก็เกิดมาไม่เคยมีใคร ทำอะไรเป็นตั้งแต่ต้นนะ นี่คือคำคติจากคุณธำรงศักดิ์ชีระนรวณิชคุณพ่อของก๊อฟนั่นเอง วันนี้ GolfMorning อยากให้ทุกคนสิ่งที่ไม่เคยทำไม่ได้ลองทำอย่าเพิ่งปฏิเสธลองปวนลองฝึก จิตใต้สำนึกของเราดูว่า เราลองทำดีไหม มันคือสิ่งที่เราไม่เคยทำนะ ความสามารถเรามากกว่านี้นะ ฉันอยากที่จะลองทำลองพูดอย่างเงี้ยทุกๆเช้าทุกๆเช้าวันละสิบ ยี่สิบ สามสิบหน ขอบคุณที่เราเกิดขึ้นมาแล้วได้ได้ลองทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะกับตัวเราครอบครัวและอนาคตก็อาจจะช่วยในเรื่องของคนอื่นได้ด้วย GolfMorning ฝากเรื่องราวเช้าๆดีๆนะครับ ทุกหกโมง เช้านะครับ ขอบคุณมากครับ